ดวงความรักเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีธนู เดือนนี้ดาวความรักของคุณเดินย้ายภพเรือนถึงสามภพเรือนในเดือนเดียว ทำให้คนโสดมีโอกาสจะเจอความรักแบบมาเร็วไปเร็ว ในขณะที่คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ มีการพ่อแง่แม่งอนกัน แต่อย่างไรก็หวนกลับมาคืนดีกันได้ และคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว อาจจะชวนกันไปปฏิบัติธรรม มีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างจุกจิกใจกันบ้างเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีความหวงแหน ยังมีความรักมั่นคงซึ่งกันและกันอยู่ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน และครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ ซึ่งเกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ จึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการดูเรื่องราวเฉพาะเจาะจง ยังไงรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn หรือว่าจะทัก ไลน์ เข้ามาก็ได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม เซตนะคะ ก็คือเซตที่หนึ่ง คนโสดสนิท เซตที่สอง คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และเซตที่สาม คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ยจะแต่งงานกันแล้ว หรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยนะคะ ชาวธนูดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระพฤหัสค่ะ มาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะ อยู่ตรงนี้เรียกว่าเป็นภพเรือนแห่งการงาน แห่งขอโทษค่ะ แห่งการเงิน ทำให้คุณจะคิดในเรื่องของการเงินเยอะนะคะ คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง อาจจะไม่ได้คิดไปในเรื่องของความรักมากนัก ในขณะที่ดาวความรักของคุณซึ่งก็คือดาวพระพุธนะคะ ทีแรกในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงแปดมีนาคม ดาวความรักก็อยู่ร่วมกับคุณนี่แหละ อยู่ด้วยกันเลยกุมๆกันอยู่นะคะ ก็ยังถือว่าก็ยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่แล้วพอ เก้า มีนาคม ดาวความรักย้ายภพเรือนค่ะ ย้ายไปอยู่ในราศีกุม ราศีนี้ไม่ใช่ภพเรือนที่เสียนะคะ เป็นภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสาร เสร็จพอในช่วงปลายปลายเดือน ดาวความรักย้ายอีกไปสู่ราศีมีน ก็ไม่ใช่ภพเรือนที่เสียอีกนะคะ เป็นภพเรือนแห่งพันธุ นั่นก็คือภพเรือนแห่งการมีเอ่อครอบครัวนะคะ ภพเรือนแห่งการเครือญาตินะคะ ดังนั้นดาวเนี่ยย้ายสามภพเรือนไม่ได้อยู่ในภพเรือนที่เสีย แต่การที่ดาวเดินแบบนี้เขาเรียกว่าเดินผิดปกติ เพราะปกติแล้วดาวพระพุธเนี่ยในหนึ่งเดือนยังไม่ควรจะย้ายภพเรือนเร็วขนาดนี้ แทำให้เมื่อการที่ดาวเดินผิดปกติก็คือคนรักของคุณอาจจะมีความใจร้อนนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนที่ดาวความรักมาอยู่ในราศีมีนเนี่ยมันมีมาตรฐานเป็นประเป็นนิดก็คืออ่อนแรงมากนะคะ ต้อยต่ำมาก คนรักจะจุกจิกใจง่ายๆ ขี้รำคาญได้ง่าย หงุดหงิดใจได้ง่าย พอคนรักมาเป็นทรงนี้เนี่ยเขาร้อนมาเราก็ต้องเย็นไปนะคะ ถ้าเขาเป็นน้ำร้อนเราก็ต้องเป็นน้ำเย็นผสมกันไป มันก็จะเป็นน้ำอุ่นสบายนะคะ เราต้องดู เรามาดูดวงเนี่ยเพื่อที่จะได้รู้รู้ว่าโอเคเดี๋ยวเขาร้อนนะเราจะได้เย็นไม่ใช่อ๋อเดี๋ยวเขาร้อนนะเดี๋ยวฉันจะต้องร้อนยิ่งกว่าไม่ใช่อย่างนั้น คือคุณเป็นธาตุไฟต้องเตือนไว้ก่อน พอรู้ว่าเดี๋ยวเขาจะร้อนไม่ฉันก็ธาตุไฟนะฉันก็ร้อนเหมือนกันไม่ได้นะคะ เขาร้อนมาเราต้องเย็น อันนี้เป็นทริคที่การดูดวงแล้วให้ได้ประโยชน์นะคะ ก็คือเตือนเอาไว้ก่อนเลย เขาจะใจร้อน เขาจะหงุดหงิด เขาจะชวนทะเลาะ อันนี้มันเป็นอิทธิพลของดวงดาวเขาที่มันเดินผิดปกติ ก็ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยวางไป ยังไงซะมันก็ยังมีดาวดีอยู่ เพราะตลอดเวลาที่ดาวเดินจะเสียหายอะไรอย่างไรอะนะคะ มันก็มีดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรธาตุน้ำกับดาวความรักของคุณเนี่ยประกบอยู่ ดาวพระศุกร์เนี่ยทำให้เขาใจเย็นขึ้นนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งความเย็นๆสบายๆนะคะ แล้วก็เป็นดาวคู่มิตรกับ ดาวความรักของคุณด้วย ยังเชื่อว่าถ้าคุณใจเย็นความรักความสัมพันธ์ถ้าเขาร้อนมาเราเย็นใส่ มันก็ประคับประคองกันไปได้นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะดาวพระศุกร์เนี่ยจริงๆเขาก็มาจากภพเรือนอริเหมือนกันนะ อริก็แปลว่าปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง ดังนั้นก็เลยมองว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่มีคนรักหรือว่ามีคนคุยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพ่อแง่แม่งอนกันไปมา เดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวคืนดี เพราะไอ้ดาวที่มันดีกับไอ้ดาวที่เสียที่มันมากุม ดาวความรักของคุณมันก็เป็นดาวดวงเดียวกัน ก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ดาวคู่มิตร แล้วก็เป็นดาวคู่อริด้วย ทำให้คุณอาจจะเจอเจอความรักที่เดี๋ยวงอนเดี๋ยวดี เดี๋ยวงอนแล้วก็ไปง้อกันง้อกันเสร็จเดี๋ยวก็มางอนกันใหม่ ตลอดทั้งเดือนอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าคุณเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้จะต้องไปเอาเป็นอารมณ์อะไร ก็เห็นซะว่ามันก็สนุกดีเออชีวิตความรักมีสีสัน อันเนี้ยคุณจะผ่านไปได้นะคะ แต่ถ้าคุณไปจุกจิกจุกจิกกับมันมาก เพราะว่าตัวตนของคุณอยู่ในภพเรือนเนี้ย เป็นภพเรือนที่ไม่เสียก็จริง แต่คุณมีมาตรฐานเป็นนิด เป็นนิดแปลว่าต้อยต่ำ ทำให้บางทีเนี่ยคุณคิดเยอะคิดมากได้ง่าย พอคุณจุกจิกใจได้ง่าย ทีเนี้ยมันก็เลยยิ่งพากันไปใหญ่ ทั้งคุณทั้งเขานะคะ จุกจิกใจ คนจุกจิกใจสองคนมาเจอกันน่ะ มันรำคาญใส่กันมันก็เครียดนะคะ ดังนั้นปรับที่อารมณ์ของตัวเองนะคะ เราไปบอกให้คนอื่นแก้ไม่ได้ หลายคนชอบมามีปัญหาว่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้ คือก็ถ้าเรายังรักเขายังอยากได้เขา เขาเป็นอย่างนั้นเราก็ปรับนะคะ ถ้าเขาเป็นอย่างนี้เราก็ปรับไปอีกแบบนึงนะ มีรู้จัก flexible พวกนี้มันจะทำให้คุณสามารถที่จะไปต่อไปรอดกันได้นะคะ ถ้าเขาไม่ทำเราก็ทำ ยกเว้นเราทำจนเหนื่อยมากแล้ว อ่ะ อันนั้นค่อยว่ากันอีกเรื่องนึง แต่ถ้ายังมีกำลังใจที่อยากจะประคับประคองต่อไป เชื่อว่าในช่วงเดือนนี้ไม่ได้หนักหรอกค่ะ แค่ดาวมันย้ายภพเรือนบ่อยมากจนผิดปกติเท่านั้นเอง แต่มันยังโชคดีที่ยังอยู่ในภพเรือนที่ดีทั้งหมดนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าคนโสดนี่สิคนโสดจะเจอเจอความรักใหม่จริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีเพราะว่าดาวมันมาเร็วไปเร็วนะคะพอมาถึงปั๊บเนี่ยโอเคมาเจอกับคู่มิตรธาตุน้ำนะคะทำให้คุณมีเสน่ห์มากนะดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์มากุมกันแล้วมันเป็นเกี่ยวเรื่องกับดาวความรักของคุณด้วยเนี่ยทำให้คุณมีเสน่ห์แต่มันเอาแน่เอานอนอะไรกับคนที่จะเข้ามาตรงนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าพอคุยกันแป๊บๆเอาย้ายภพเรือนอีกแล้วไปอีกแล้วนะคะหรือบางทีก็อาจจะกลับไปกลับมาก็ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นคนโสดช่วงนี้นะคะถ้ามีคนเข้ามาคุยๆแล้วเขาหายไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะอิทธิพลของดวงดาวเป็นอย่างนี้ก็ปล่อยวางปล่อยวางไปค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาวเดี๋ยวเรามาพูดกันที่ไพ่ค่ะเราจะเริ่มกันที่คนโสดสนิทกันเลยนะคะก็อย่างที่ดวงดาวบอกนั่นแหละนะคะมีไพ่ ของการได้เจอเจอนะคะคนที่อายุน้อยกว่าค่ะมีเกณฑ์ว่าอาจจะได้เจอเจอคนอายุน้อยกว่าหนึ่งหรือแก่กว่าเยอะๆไปเลยนะคะมีสองแบบนะแต่ทั้งไพ่ทั้งสองใบนั้นมาพร้อมกับไพ่ดาบนั่นแปลว่าเขาจะมาแบบค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนอะไรกับเขาไม่ได้แถมเจอไพ่กระทันหันคือบางทีมาแบบไม่ทันตั้งตัวยังไม่ได้ทันได้รู้เลยเราก็ไปทำกิจกรรมของเราปกติไปทำงานปกติหรืออะไรใช้ชีวิตปกติอยู่ดีๆก็เจอ เจอแล้วรู้สึกดีเหมือนจะสานสัมพันธ์ได้อ้าวคุยกันไปสักพักเขาหายแล้วก็ไม่ติดต่อมาอีกอุตส่าห์แลกไลน์แลกเบอร์โทรไปอ้าวหายทักไปนานๆอ่านอะไรเงี้ยแต่บางทีก็ถาโถมกลับมาใหม่ทำให้คุณงงๆแล้วก็อย่าไปใส่ใจอะไรมากในในช่วงนี้นะคะถ้าเขาจะมาแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดคุณนิ่งๆของคุณไว้เป็นน้ำนิ่งของคุณไว้ยังไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากเขามาก็คุยเขาไม่มาไม่ต้องตามถ้าในช่วงนี้นะเพราะในช่วงนี้ดูทรงแล้วนะคะยังเอาแน่เอานอนอะไรกับเขาไม่ได้ถึงตามเราก็ปวดหัวเปล่าๆก็เอาเป็นว่าถ้าเขามีใจอยากจะทักเดี๋ยวเขาทักมาเองถ้าเขาไม่อยากทักปล่อยเขาเราใช้ชีวิตของเราโสดๆไปก่อนไม่เป็นไรไม่เสียหายนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะจริงๆไพ่ความรู้สึกของคุณนะเขามันก็ดีนะคะมีไพ่ถือเด็กถือถ้วยนะมันก็เป็นความรู้สึกสดใสยังมีความสุขในการที่ยังได้คุยกันอยู่แต่ก็เต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหาที่ทำให้เกิดความแง่งอนหนึ่งเลยมีเรื่องของการที่อาจจะมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะใครคนใดคนหนึ่งหรือเรื่องของระยะทางที่ต้องห่างๆกันนะคะทำให้ไอ้ตรงเนี้ยมันเกิดความหวาดระแวงเกิดความแง่งอนบางทีเขาอาจจะทำงานแต่เราก็ไปนึกว่าเฮ้ยทำไมเขาหายหายไปหวาดระแวงหรือสถานการณ์อาจจะสลับกันนะคะคือเราอะทำงานเราไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะไม่แค่ไม่ได้ทักไปตามที่ปกติที่เคยทักเพราะยุ่งเขาก็จะนอยใส่ว่าแบบทำไมหายไปอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะไปไปใจเย็นนะคะตามหน้าไพ่แต่ตรงนี้เตือนคุณแล้วคุณก็น่าจะใจเย็นขึ้นได้นะคุณก็ไปก็เลยแบบเปิดศึกทะเลาะกันแต่ว่าก็ไม่นานหรอกค่ะเพราะเดี๋ยวไพ่สรุปคือไพ่สองไม้เท้า นะไพ่ทะเลาะคือไพ่ห้าไม้เท้าห้าไม้เท้าทะเลาะกันตีกันตีกันเสร็จแล้วเดี๋ยวก็กลับมาคุยกันใหม่เพราะว่ามันก็ยังรักกันนะเพราะไพ่ความรู้สึกมันคือไพ่เด็กถือถ้วยมันยังมีความรู้สึกที่ดีแต่มันเป็นไพ่เด็กเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยมันจะมีความงอแงสูงไม่คุณงอแงก็เขางอแงหรือทั้งคู่พองอแงมันก็มาตีกันตีกันเสร็จแล้วเดี๋ยวก็หายก็คืนดีกันลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้ปวดหัวหน่อยนะคะแต่ว่าก็ถ้าคิดว่ามันสนุกมันก็เป็นสีสันดีเหมือนกันแต่ว่าอย่าถามถึงเรื่องการพัฒนานะมันยังพัฒนาไปสู่การเป็นคนมีสถานะยังไม่ได้แต่ว่าคิดว่าประคับประคองกันได้ในรูปแบบของการงอนกันไปงอนกันมาอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วช่วงนี้นะคะมีไพ่ของนักบวชขึ้นถึงสองใบเลยนะคะเป็นนักบวชหญิงและนักบวชชายก็คือไพ่ The เอ่อ High Priestess นะคะแล้วก็ไพ่พระสังฆราชเนี่ยนะคะเอ่อ The Hierophant เนี่ยทำให้ทั้งคู่ทั้งคู่เนี่ยอยู่ว่าอยู่ในช่วงของการมีพยายามที่จะมีระยะห่างแก่กันเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการทะเลาะมีอุปสรรคปัญหานะคะมีเรื่องของการไม่ค่อยพออกไม่ค่อยพอใจกันเรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรก็ไม่ทราบของคุณนะนะคะเพราะไพ่ห้าถ้วยขึ้นแล้วก็แต่เป็นการไม่พออกไม่พอใจที่คุณทั้งคู่ไม่พยายามจะทะเลาะไม่พยายามจะสร้างปัญหาเพิ่มก็พยายามจะควบคุมปัญหาเพราะว่าเจอไพ่ Strength ซึ่งเป็นไพ่ของการที่ควบคุม control สถานการณ์ไว้ได้ดังนั้นคุณจะใช้ความสงบนะคะคุณทั้งคู่นั่นแหละจะใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวมีเรื่องให้ต้องจุกจิกใจมีเรื่องให้ต้องขัดอกขัดใจกันแต่แล้วนะคะมันยังรักกันอยู่และมันยังปรารถนาดีต่อกันอยู่เพราะเป็นไพ่พระที่ส่งถึงกันพระก็คือความปรารถนาดีอาจจะไม่ถึงขั้นไปหวานแหววโรแมนติกนะคะจะแบบจะมานึกถึงความหวานแหววโรแมนติกกับไพ่พระคงไม่ได้แต่มันคือความปรารถนามันคือความเอื้ออาทรมันคือความเมตตาที่มีต่อกันและกันนะคะเป็นความรักที่ดีอ่าแต่ว่าในช่วงนี้อาจจะต้องมีการปลีกวิเวกกันไปอยู่กันคนละมุมเพราะว่าอยู่ใกล้กันแล้วมันจุกจิกมันไม่ค่อยพออกพอใจซึ่งกันและกันเท่าไหร่แต่ไม่อยากทะเลาะไงก็เลยปลีกกันไปสถานการณ์เลยอาจจะอึมๆกึมๆนิ่งๆหน่อยนะคะแต่ก็ดีกว่าทะเลาะเพราะว่ามีโอกาสว่าถ้าคุณต้องการจะเคลียร์ต้องการจะแก้ปัญหาอะไรเนี่ยมีการทะเลาะเบาะแว้งได้ตามอิทธิพลของดวงดาวด้วยเมื่อกี้ที่เกดบอกนะคะว่าเกดอ่านไพ่กับดวงดาวผสมกันก็คือดวงดาวอริเนี่ยมันก็มากลุ่มดาวความรักของคุณด้วยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดปากเสียงลิ้นกับฟันกระทบกันได้ง่ายๆนะคะทีนี้มองว่าเคล็ดลับที่ไพ่ให้ก็คือถ้าไหนๆเนี่ยจะปลีกวิเวกกันแล้วก็ชวนกันไปปฏิบัติธรรมเลยนะคะอาจจะไปไปด้วยกันนี่แหละไปวัดเดียวกันนี่แหละแต่พอถึงเวลาแล้วมันก็ต้องแยกแยกถูกไหมอ่าเราก็ไปอยู่ส่วนของเราเขาอยู่ส่วนของเขาปิดวาจาอะไรไปแต่ก็ยังมองเห็นเห็นกันอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็ได้นะคะเพื่อจะเป็นการทำให้ศีลเสมอกันแล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์แทนที่จะมาทะเลาะเราก็อยู่กับตัวเราเขาก็อยู่กับตัวเขามีความสงบนิ่งด้วยกันทั้งคู่ให้มันผันผ่านช่วงเวลาที่ดาวมันเดินบ้าๆบอๆเดินผิดปกตินะคะช่วงนี้ไปก่อนเดี๋ยวมันก็น่าจะดีขึ้นได้ค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีธนูค่ะขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ